สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้พี่หมีโซลาร์เซลล์นะครับก็อยู่กับท่านดรจิมมี่จากฟิลิปปินส์ครับ ดรครับช่วยทักทายเป็นภาษาฟิลิปปินส์หน่อยครับให้พี่น้องชาวไทยได้ฟังกันหน่อยครับ
Hello, good morning. Ito ako, galing sa Pilipinas. Dito, makita ko lang ng totoo ang solar pump, ang matibay ang quality. Top quality. Tested. So, gusto ko lang na actual. So, yon nakita ko talaga. Tatan punta kasama sa Mister Me. Check. Approve!
ว้าวน้ำแรงมากครับทุกคนครับ ก็คือตัวนี้เป็นปั๊มจาก Handuro Thailand นะครับ แล้วก็ในตอนนี้นะครับ Handuro Thailand นะครับร่วมกับบริษัทของท่านดรจิมมี่นะครับก็คือบริษัทอาทิตย์คอมพานีที่ฟิลิปปินส์นะครับ เราจะพัฒนาร่วมกันครับโดยการนำเอา Handuro Thailand นั่นแหละครับไปนะครับใช้ในการลดต้นทุนค่าไฟให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ประเทศฟิลิปปินส์ใช่ไหมครับดรครับ
ครับผมใช่ครับ
ครับผมแล้วพบกันนะครับที่ฟิลิปปินส์นะครับเดี๋ยวจะมีคลิปดีๆนะครับรีวิวจากฟิลิปปินส์นะครับว่าเอาปั๊ม Handuro Thailand นะครับไปใช้งานที่ฟิลิปปินส์แล้วเป็นยังไงบ้างครับทุกคนอย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ
สำหรับคนที่สนใจนะครับอยากจะปรึกษาเรื่องระบบโซลาร์เซลล์เพิ่มเติมก็สามารถโทรมาปรึกษาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ที่พี่หมีขึ้นไว้ให้นี้นะครับทุกคนสามารถแคปหน้าจอเบอร์โทรศัพท์เอาไปโทรปรึกษากันได้เลยนะครับหรือแอดไลน์มาหาทีมงานของพี่หมีได้นะครับที่ ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ เอ อี ซี Band เขียนติดกันเลยนะครับเดี๋ยวพี่หมีจะแปะลิงก์รายละเอียดเพิ่มเติมไว้ให้ที่ช่องรายละเอียดด้านล่างของคลิปนี้นะครับสำหรับในวันนี้นะครับทุกคนพี่หมีก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ